สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตลาดโดยรวมส่วนใหญ่ปรับลง กดดันจากความกังวลของแนวโน้มที่เฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่าระดับปัจจุบัน ส่งผลให้หุ้นกลุ่มเทคหรือ IT ที่มีความอ่อนไหวกับอัตราดอกเบี้ยปรับลงมากที่สุด เมื่อเทียบกับหุ้นและดัชนีอื่นๆครับ ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบ WTI เป็นอีกสัปดาห์ที่ปิดบวกได้มากที่สุด หนุนจากปัจจัยปริมาณน้ำมันตึงตัว หลังซาอุดิอาระเบียและรัสเซีย ขยายเวลาปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันจนถึงสิ้นปีนี้ครับถัดมาที่จีนนะครับ มีข่าวบริษัทหัวเว่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Mate 60 Pro ซึ่งถือเป็น milestone ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีน เพราะมือถือรุ่นล่าสุดนี้ใช้พลังงานจากชิป Kirin 9000S โดยเป็นชิปขั้นสูงที่จีนสามารถผลิตได้เองในประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้หัวเว่ยใช้ชิปจาก TSMC แต่หลังจากการแบนการนำเข้าของสหรัฐ หัวเว่ยได้หันมาจับมือกับ SMIC บริษัทเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของจีน โดยชิป Kirin 9000S รองรับการเชื่อมต่อ 5G และผลิตขึ้นด้วยหน่วยประมวลผล 7 นาโนเมตร ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียง 2 บริษัท คือ TSMC และ Samsung เท่านั้นที่สามารถผลิตหน่วยประมวลผล 7 นาโนเมตร ในปริมาณมากๆ สำหรับเครื่องมือสื่อสารได้ครับ อย่างไรก็ดีครับ หน่วยประมวลผล 7 นาโนเมตร ถือว่าค่อนข้างล้าหลัง เนื่องจากปัจจุบันสมาร์ทโฟนส่วนมาก เช่น Apple และ Samsung จะใช้หน่วยประมวลผล 4-5 นาโนเมตร และกำลังขยับสู่ 3 นาโนเมตร ภายในปีนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในด้านความก้าวหน้าของเทคโนโลยีจีนที่ต้องลดระดับการพึ่งพาต่างชาติ โดยเฉพาะสหรัฐลง หลังจากนี้คงต้องใช้เวลาในการพัฒนาเพื่อให้ทัดเทียมกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน ทำให้หุ้นบริษัทซัพพลายเออร์ของหัวเว่ยสามารถ outperform บริษัทซัพพลายเออร์ของ Apple ในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ครับ ข้ามมาที่ไทยนะครับ ซึ่งล่าสุดด้านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเริ่มประกาศออกมาต่อเนื่อง ทั้งฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวจีน และมาตรการเติมเงิน 10,000 บาท เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและการบริโภคภายในประเทศ โดยสำหรับในส่วนของประเด็นฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งผู้ว่าททท.คาดว่าจะช่วยหนุนให้มีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นอีกราว 5-7 แสนคน โดยรัฐบาลไทยตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวจีนปีนี้ที่ 5 ล้านคน ทั้งนี้ครับ มาตรการฟรีวีซ่ายังมีข้อกังขาและข้อระวัง เช่นจีนสีเทาที่อาจเข้ามาสร้างปัญหา หรืออีกด้านคือการใช้จ่ายของคนจีนเองว่าจะพร้อมออกมาให้ข้างนอกประเทศมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามครับ มีตัวเลขคาดไว้ว่าหากทะลุ 5 ล้านคน จะสามารถช่วยสร้างรายได้ที่ 446,000 ล้านบาทด้วยกันครับ ส่วนด้านประเด็นมาตรการเติมเงิน 10,000 บาท อาจมีความยุ่งยากในเชิงเทคนิคมากกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการหนุนการบริโภคระยะสั้นอย่างชัดเจน เนื่องจากขอบเขตค่อนข้างกว้าง เช่น ซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นอบายมุข แต่ระยะทาง 4 กิโลเมตรจากทะเบียนบ้านอาจเป็นปัญหาครับ รวมถึงการใช้จ่ายจริงๆ ในระดับรายย่อยที่ไม่ใช่ห้างร้านหรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ทั้งนี้ครับ ในอนาคตอาจมีมาตรการอื่นๆตามมา เช่นลดค่าไฟ ก๊าซหุงต้ม ค่าน้ำมัน และแก้ปัญหาหนี้สินเป็นต้น ส่วนด้านเทคนิคของเซ็ตดัชนียังแกว่งตัวในกรอบ แต่คาดว่าจะเป็นการ sideway up ต่อไปได้นะครับ กลุ่มหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กยังทำได้ดีกว่าตลาดในภาพรวม โดยเราให้แนวรับไว้ที่ 1,540 จุด และ 1,520 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 1,570 จุดครับ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเราเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เราแนะนำจับตาดูสถานการณ์หุ้นจีนอย่างใกล้ชิด โดย top pick เรายังคงแนะนำเป็นหุ้นจีน A share ผ่านกองทุน KCCTV ซึ่งจะมีความผันผวนต่ำกว่าหุ้นจีน H share โดยเราเชื่อว่ารัฐบาลจีนจะต้องผ่อนคลายภาคอสังหา และกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมทั้งนโยบายการเงินและการคลัง ข้อ 2 ครับ แนะนำลงทุนในหุ้นไทยขนาดกลางและเล็ก ภายใต้ธีม Laggard หลังตลาดหุ้นไทย Underperform ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ผ่านกองทุน ASP SME ที่มีการบริหารเชิงรุก เน้นลงทุนในหุ้นที่มีผลดำเนินงานโดดเด่น ข้อสุดท้ายครับ เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสม ทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว 50-70% นอกจากนี้ครับ การลงทุนใน All Road Series จะได้ประโยชน์จากการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีสัดส่วนสูง ซึ่งมีโอกาสปรับตัวขึ้นดีเมื่อเฟดหยุดการขึ้นดอกเบี้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking